Do you wanna know? Well, I think been thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, on, you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love to give. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นวันอังคารที่30มิถุนายนนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ไปสอบที่เมืองโลซานนะคะเมื่อวานเป็นวันที่2 9วันจันทร์นี้ไปสอบพอสอบเสร็จก็มีทุระต้องมาแถบเมืองลาสเ์บูเนนนะคะนี่ก็เลยพาเพื่อนๆมาแวะชมน้ําตกค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเดี๋ยวนิดจะเล่าถึงประสบการณ์ที่ไปสอบเอาเทมิสเซให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเดินดูกันค่ะ ขายกาแฟเหมือนเหมือนร้านขายชานมเย็นบ้านเราเลยค่ะตรงนิดมาทุร้ากับสามีนะคะมาที่เมืองที่เมืองทูนนะคะพอเสร็จทุร้าแล้วก็เลยพากันแวะมาที่น้ําตกแห่งนี้นะคะเพื่อพาเพื่อนๆมามาชมค่ะจริงๆนิดเคยมาที่น้ําตกแห่งนี้แล้วครั้งหนึ่งนะคะช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วนะคะช่วงอากาศค่อนข้างจะหนาวค่ะก็เลย อาจจะได้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะนิดก็เลยแวะมาช่วงนี้ให้เพื่อนๆได้ชมภาพสวยๆอีกทีนะะึงค่ะเนี่ยะคะข้างในพอเดินเข้ามาตรงลานกว้างจะมีลักษณะนี้นะคะจะมีท่อนไม้ที่สลักชื่อไว้ตรงนี้นะคะสามารถมายืนถ่ายรูปก,กันได้นะคะนี่คะ่ะสวยมากๆเลยคะ่ะตอนที่นิดมาช่วงเดืนอนเดือนตุลานะคะ ตอนที่มาช่วงเดือนตุลานิดจะเดินขึ้นไปข้างบนมันจะมีทางเดินให้เราขึ้นไปข้างบนนะคะงวดนี้ก็เลยกะว่าจะไม่เดินกันค่ะสวยมากเลยค่ะตรงนี้จะ,ะไม่มีแดดนะคะเพราะว่าเพราะว่าบังภูเขานะคะนี่ อากาศดีมากเลยค่ะตรงนี้ยังพื้นยังอุ่นๆอ,อยู่นะคะพื้นไม้ยังอุ่นๆอ,อยู่เพราะว่านิดคิดว่าช่วงเช้านะ่าจะมีแดดนะคะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วค่ะก็เลยจะไม่มีแดดนะคะเห็นไหมคะตอนที่นิดมาช่วงเดือนตุลาเราเราเดินขึ้นตรงนี้ค่ะมันจะมีทางให้ขึ้นเนาะเนี่ยค่ะจะมีนะักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปเยอะเลยค่ะนิดก็เดินไปนะคะช่วงเดือนตุลาเนาะเดินขึ้นไปจนถึงนู่นเลยค่ะข้างบนน้าตกนะคะ แต่ว่าวันนี้จะไม่เดินนะคะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเฉยๆนี่ค่ะสวยมากเลยเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังประสบการณ์วันที่ไปสอบนะคะเมื่อวันวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ออกกฎใหม่แล้วนะคะสําหรับผู้ที่มาพำนักอาศัยอยู่ที่สวิตนะคะกฎนี้กฎหมายใหม่นี้ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะคะปี2019นะคะสําหรับ สำหรับคนที่แต่งงานกับชาวสวิตหรือว่าใครที่มาอาศัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะต่อไปนี้เพอร์มิตเบย์ใบพำนักอาศัยชนิด B นะคะเราก็ต้องสอบอสอบภาษานะคะสอบภาษา A1 ค่ะส่วนส่วนใครที่จะตอบเพอร์มิทเซนะคะใบพำนักเซเนาะจะได้สอบอเขาเรียกว่าอะไรการพูดสื่อสารนะคะการพูดสื่อสารเนี่ยจะเป็น A2 นะคะส่วน เขียนอ่านจะเป็น A1 ค่ะแต่เมื่อวานที่นิดไปสอบเนี่ยเริ่มแรกที่เราเข้าไปในห้องเลยเขาจะเหมือนกับว่าพูดคุยกับเรานะคะพูดคุยกับเราให้ให้ให้เขาพอสื่อสารกับเราได้ว่าประเมินเรานะคะประเมินเราว่าเราจะอยู่เราเราน่าจะอยู่ในเลเวลที่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอนิดเข้าไปก็จะมีอ่มีครูคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับเราแล้วก็จะมีอ,อีกคนหนึ่งที่เป็นอ่ผู้ให้คะแนนนะคะผู้ให้คะแนนสอบนั่งอยู่กับเราจะมี จะสอบทีละคนนะคะก็คือมีครูคนหนึ่งแล้วก็เหมือนผู้สอบอะค่ะเหมือนครูผู้สอบแล้วก็จะมีผู้ให้คะแนนนั่งข้างๆนะคะเขาก็จะถามเราเกี่ยวกับเรามาจากเขาจะให้เราแนะนาตัวเองแล้วก็จะแนะนาตัวเองว่าเออเราเชื่ออะไรมาจากประเทศไหนอยู่ที่เมืองอะไรอะไรอย่างนี้แล้วทาไมเราถึงเราถึงจําเป็นต้องมาทําใบสอบนี้นะคะเขาก็จะถามข้อมูลพื้นฐานค่ะแล้วก็จะถามพวก จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเป็นอยู่อะไรอย่างนี้นะคะให้เราให้เราถามตอบพอถามตอบเสร็จแล้วก็จะมีหลายข้อค่ะเขาจะให้เราดูหนังสือด้วยว่า,ามันจะเป็นรูปภาพให้เราอธิบายรูปภาพว่า,าในรูปภาพนี้มันมันมันเป็นเรื่องราวอะไรอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะเรื่องราวอะไรพอพอพูดเสร็จเขาก็ครูผู้สอนเขาก็บอกว่านิดน่าจะอยู่ที่เลเวลเอเบอนะคะนั่นก็คือ B1 นนะคะเขาก็เลยบอกว่า ข้อเขียนน่ะนิดสามารถเลือกได้ว่านิดจะสอบ A2 หรือว่า B1 นิดก็เลยขอสอบ A2 เพราะว่ามันจะง่ายกว่าเพราะว่าอ่านเขียนนิดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าพูดสื่อสารได้แล้วค่ะก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะคะส่วนตัวนิดก็ว่าน่าจะผ่านค่ะแต่ว่าผลสอบจะออกในอีก4อาทิตย์นะคะส่วนวันนี้ก็ว่างก็เลยพาเพื่อนๆมาค่ะสวยไหมคะจริงๆนะท่องเที่ยวเยอะนะคะแต่ว่านิดนั่งคุยอยู่คนเดียวนั่งคุยกับกล้องอยู่คนเดียวค่ะ นี่ตรงข้ามกับน้ําตกนี่จะเป็นสุสานนะคะนี่ค่ะสุสานไม่ได้ดูไม่ได้ดูน่ากลัวนะคะเป็นดูเงียบสงบดีค่ะนี่นะคะถ้าเราตรงไปตรงนี้จะเป็นที่สําหรับแคมปิ้งนะคะจะเป็นเหมือนกับว่าบังกะโลให้เช่านะคะแล้วก็น้ําตกก็จะอยู่ตรงนี้เองค่ะช่วงที่นิดมามันจะบ่ายแล้วนะคะก็แดดก็จะสะท้อนแสงสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มจะรีแลก์แล้วนะคะเริ่มจะผ่อนคลายแล้วเพราะว่านิดผ่านการสอบมาแล้วช่วงก่อนก่อนสอบนะ่ะนิดค่อนข้างจะเครียด,ดนะคะกดดันเรื่องจะไปสอบนิดนึงก็เลยไม่มีเวลาทําคลิปให้แล้วก็นี่วันนี้ถือกระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋าที่นิดขายที่สวิตนี้นะคะนิดจะขายเกี่ยวกับกระเป๋ากระเป๋าทํามืองานแฮนด์เมดอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าชอบเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เอามาถือสักหน่อยเผื่อโบโมดเนาะเผื่อฝรั่งชอบค่ะมีหลากหลายแบบนะคะเป็นกระเป๋ากระจูดกระเป๋ากระเป๋างานคนไทยเรานี่ราะคานิดอ,อ่เขาเรียกว่าอะไรนําเข้ามานะคะเสียภาษีถูกต้องนะคะมาค่ะนิดพามาดูน้ําตกฝั่งนี้นะคะนี่ สวยมากเลยค่ะมาตอนไหนก็สวยตอนที่นิดมาช่วงเดือนตุลาปีปีที่แล้วนะคะจะเป็นช่วงที่รุดดูใบไม้ร่วงนะคะก็ค่อนข้างจะสวยค่ะเพราะว่ามันจะมีสีสันหลากหลายนะคะสีจะเป็นแบบสีแดงสีเหลืองอะไรอย่างนี้ของใบไม้นะคะก็สวยดีค่ะนี่ค่ะนิดก็จะพาเดินสักแป๊บนึงนะคะไม่ได้อยู่นานเพราะว่าวันนี้เรามาไปกลับค่ะไม่ได้พักที่นี่นะคะนิดมาทำธุระเนาะกับสามีแล้วก็ลูกชายค่ะ ก็เเหมมือนดิค่ะสอบเสร็จแล้วก็จะได้เริ่มเข้าป่าหาเห็ดกันแล้วค่ะเริ่มจะผ่อนคลายแล้วก็จะได้ถ่ายคลิปมากขึ้นนะคะ <c oughs> ส่วนผลสอบนิดก็คิดว่าคงจะผ่านค่ะแต่ว่าจะได้ B 1หรือว่า A 2ก็ต้องรอรอลุ้นกันอีกทีค่ะอีกประมาณ4อาทิตย์ถึงจะรู้ผลนะคะ ก็ผลสอบก็จะส่งมาทางไปรษณีย์ถึงบ้านเลยค่ะเดี๋ยวเราเดินฝั่งนู้นกันค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นกันเนาะกลับบ้านบ่อยข้านี่ด <laughs> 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 ูนะคะว่าทำไมน,นิดไม่หายลูกกับสามีสภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยนิดทำไมไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายสามีสักทีเลยจริงๆอยากถ่ายมากค่ะแต่ก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะปกติก็เดินมาดีๆพอเห็นกล้องปุ๊บก็รีบหล,ลบนะคะ <c oughs> นี่แหละคะ่ะไม่ต้องสงสัยว่าทําไมห่วงจังเลยไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายสามีไม่ได้ห่วงนะคะเขาไม่อยากถ่ายนี่ก็ไม่ได้อยากบังคับเขานะคะสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะนี่ก็จะไปแวะที่พาสามีไปแวะทีะะ่เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ลืมค่ะว่าบ้านเราเรียกว่าอะไรเนาะ,ะเป็นการาชนะคะเหมือนกับว่าศูนย์บริการรถนะคะที่จะเอารถเข้าอู่เออใช่ที่จะเอารถเข้าอู่ค่ะที่เมืองทูนนะคะแล้วก็จะกลับกันค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวนี้จะอัปเดตสวนตรงนี้ให้ดูนิดนึงค่ะก่อนจะจากกันเนาะดูบรรยากาศค่ะอึมครึมตอนบ่ายเนาะดูค่ะสุกินี่ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ดูนะคะมือน,นิดว่าใหญ่แล้วลูกสุกินนี่ใหญ่กว่าอีกค่ะมีสองลูกนะคะนี่ภูมิใจนำเสนอมากค่ะกลับมาถึงบ้านก็เข้าสวนเหมือนเดิมนะคะผักบุ้งก็ไม่ค่อยงามค่ะฝั่งนี้ นี่ค่ะเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะใกล้จะสุกแล้วเนาะนี่วันนี้ก็ลากันไปกับวิวสวยๆของภูเขานะคะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ